ขอเดชะพ่ออยู่หัว เพลานี้กองทัพพระเจ้าตะเบงชเวตี้แห่งหงสาวดีได้ยกทัพเข้ามาชายแดนทางด่านพระเจดีย์สามองค์และเข้าสู่อาณาจักรกรุงศรีอโยธยาแล้วพระพุทธเจ้าข้า
เหตุการณ์ในคราวนั้น ความทราบถึงพระสุริโยไทย พระองค์ทรงตระหนักดีถึงเหตุการณ์ในพระนครอโยธยา ก็เนื่องด้วยการเอาพระทัยใส่ทุกสุขอนาราษฎรตามรอยพระราชสวามี ขอให้นำทหารชาวบ้านที่อยู่ริมกำแพงพระนครเข้ามาพำนักชั่วคราวในพระนครก่อนเถิด จัดเตรียมเสบียงอาหารให้พร้อม แล้วปิดประตูเมือง เมื่อถึงคราวหน้าน้ำหลาก ทัพพม่าที่ยกมาคงถอยทัพกลับไปเอง
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าข้า
เมื่อทัพพม่ารามันมีพระเจ้าหงสาวดีผู้นำทัพมายังดินแดนอโยธยาเองแล้วไซ เรา ผู้ผ่านแผ่นดินอโยธยาศรีรามเทพนคร ขอตั้งสัจจาธิฐานออกนำทัพชาวสยามรักษาพระนครอย่างโบราณประเพณีขัตติยราชด้วยตัวเราเอง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงได้จัดเตรียมไพร่พลรักษาพระนครไว้ให้มั่นและตัดสินพระทัยยกทัพใหญ่แห่งกรุงศรีอยุธยาเพื่อออกต่อสู้กับอริราชศัตรูด้วยพระองค์เอง
พรุ่งนี้แม่จะตามเสด็จทูลกระหม่อมพ่อของลูกไปสู้ศึก
อย่าเสด็จเลยสมเด็จแม่ มันอันตราย
หากที่นั่นเป็นแผ่นดินไทย มีราษฎรของแม่อาศัย อันตรายแค่ไหนแม่ก็จะไป ลมหายใจของแม่หากสิ้นไป แต่ลมหายใจของพ่อเจ้าอยู่หัวของลูกๆของไพร่ฟ้าของแผ่นดิน และลมหายใจทั้งสิ้นของความเป็นไทย ยังคงสืบต่อไป แม้เพียงตัวแม่ก็พร้อมยอมถวาย
สมเด็จแม่
พระราชปณิธานในการเสียสละสูงส่งนัก ประจักษ์ฟ้า ประจักษ์น้ำ ประจักษ์ดิน ประจักษ์ใจ และประจักษ์เข้าไปในความรู้สึกอันลึกเร้นของช้างทรงคู่พระบารมี นามอันเป็นมหามงคลว่า ช้างพลายทรงสุริยกษัตริย์
พ่อพลาย เจ้าเสียดายชีวิตเจ้าหาไม่ จงนำฉันไปสู่บุญกรรมแต่เบื้องหน้าเถิด หากลมหายใจของฉันต้องสิ้นไป แต่ลมหายใจของพ่อเจ้าอยู่หัว และความเป็นไทยจะยังคงอยู่ ฉันก็พร้อม ยอมสิ้นลมหายใจ
กระแสจิตในขัตติยกษัตรีศรีแผ่นดินอยุธยากำซาบซ่านสู่พ่อพลาย และสายใหญ่แห่งชะตากรรม จะนำพาพระแม่หมื่นสู่สนามศึก เสียงกลองศึกดังลั่นสนั่นในเพลาเช้า ทุ่งลุมพลีที่เคยเงียบสงัด ก็พลันกึกก้องด้วยเสียงของช้าง ม้าไพร่พลทหาร และการสัประยุทธ์ระหว่างผู้รุกรานหงสาวดีกับผู้รักษาปัตตภีกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าแปรซึ่งทรงช้างต้นพลายเทวนาคพินาย สูง6 ศอก คืบ 7 นิ้ว นำทัพหน้าหงสาวดี รุมล้อมทัพหน้าอยุธยา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงช้างต้นพลายแก้วจักรรัตน์มุ่งเข้าแก้ศึก สมเด็จพระสุริโยไทยประดับพระองค์เองเป็นพระยามหาอุปราชทรงเครื่องสำหรับราชนรงค์เป็นชายเสด็จทรงช้างพลายนามสุริยกษัตริย์ มีพระบรมดิลกเป็นกลางช้างพร้อมพระราเมศวรและพระมหิน สองราชโอรสซึ่งทรงช้างสู่สมรภูมิศึก การศึกยุทธหัตถีเกริกไกร กษัตริย์ใด อยู่บนหลังช้างใหญ่กว่าย่อมได้เปรียบ พระเจ้าแปรใส่ช้างส่งเข้าไล่แทงช้างส่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจนเสียหลัก ช้างทรงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสียทีและหนีช้างข้าศึกเอาไว้ไม่อยู่ พระเจ้าแปรขับช้างไล่มา สมเด็จพระสุริโยไทยเกรงพระสวามีจะเป็นอันตราย จึงขับช้างส่งเข้าขวางข้าศึกไว้ พระเจ้าแปรได้ทีจ้วงฟันสมเด็จพระสุริโยไทย ด้วยสำคัญว่าเป็นชาย สิ้นพระชนซบลงกับคอช้าง
พระทรงเป็นพระมารดา แห่งแผ่นดิน สละพระชนชีพสิ้น พิตักไส ขอพระเสด็จสู่สวรรคาลัย ถวายพระเกียรติขจรไกล นิรันดร ครั้งเมื่อครา ทรงเสด็จ ขึ้นชั้นฟ้า มวลดาราโปรดสดับ พระดวงสมรว่าไพรฟ้าประชาไทย ใจอาวรณ์องค์อัปสรสุริโยไทย ในใจ ชน พระโลหิตต้องพื้น